นั่งรถไฟเที่ยวฉะเชิงเทราไหว้หลวงพ่อโสธร วันนี้เรานั่งรถไฟขบวน 281 จองได้ที่เคาน์เตอร์ก่อนรถไฟออก 1 ชั่วโมงถึงปลายทาง 9 โมงครึ่ง มีคุณป้าขึ้นมาขายกะเพราหมูสับไข่ดาวกล่องละ 40 บาทบนรถไฟ นั่งเพลินๆมา 1 ชั่วโมงครึ่งถึงแล้วสถานีฉะเชิงเทรา มาต่อกันที่ 2 แถวเหลืองหน้าสถานีรถไฟคนละ 10 บาท นั่งไม่ถึง 15 นาทีก็ถึงแล้ววัดโสธร จุดแรกสักการะหลวงพ่อโสธรองค์จำลองด้านในมหาวิหาร มักขอพรเรื่องการค้าขายประสบความสำเร็จ มีโชคลาภเงินทองและสุขภาพแข็งแรง ส่วนสิ่งที่เชื่อกันว่าห้ามขอจะเป็นเรื่องการขอไม่โดนทหารและขอลูก สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากแหล่งต่างๆนะ ต่อไปไปไหว้หลวงพ่อโสธรองค์จริงได้ที่พระอุโบสถหลังใหม่ เป็นพระอุโบสถที่มีความสวยทั้งภายนอกและภายในมาก ที่พระอุโบสถหลังใหม่ให้แต่งกายเรียบร้อย ไม่อนุญาตให้เอาของเข้าไปแก้บนหรือปิดทอง ให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานกราบขอพรหลวงพ่ออีกครั้งในพระอุโบสถหลังนี้ ไหว้เสร็จแล้วก็มาเดินเล่นรอบๆพระอุโบสถด้านหลังติดแม่น้ำบางปะกง วันนี้ยังไม่จบแค่นี้ เราจะพาไปไหว้ขอพรที่วัดสมานไปยังไงตามไปดูคลิปถัดไปนะ